สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับรวมไปถึงสมาชิกใหม่ที่เพิ่งกดเข้ามาดูเป็นครั้งแรกแล้วก็สมาชิกเก่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางตำรารถนะฮะจะพาเพื่อนๆสมาชิกไปรับชมรถเต็นท์นะครับหรือว่าเป็นรถบ้านตีเทิร์นนะฮะคันหนึ่งเป็น ISUZU D MAX ตัว SLX I-TEQ นะครับเป็นตัว 2.5 นะครับปี 2007 นะครับ ตัวนี้เนี่ย story ของเขาเนี่ยคือทางเจ้าของเต็นท์เลยนะครับคือเจ้าของรถคันนี้บอกว่า รักมากไม่อยากขายเลยด้วยความที่ว่าชอบความเดิมของเจ้าคันนี้นะฮะก็มีคนมาติดต่อซื้อหลายเจ้าแล้วแต่ว่าไม่ตกลงสักทีนะฮะไม่ตกลงที่จะขายแต่คือวันนี้เนี่ยทางเจ้าของเขาได้ติดต่อมาทางตำรารถนะครับว่ารบกวนหน่อยนะครับช่วยมารีวิวคันนี้หน่อยอยากจะขายแล้วอะไรประมาณนี้เนื่องจากก็คันนี้ก็ค้างมาอยู่กับเจ้าของเขาประมาณเกือบ2ปีแล้วนะครับตามข้อมูลนะครับที่ได้สอบถามแล้วไปตรวจสอบมานะครับ จากราคาขายที่ทางเจ้าของได้เปิดมาเนี่ยอยู่ที่ 295,000 บาท ถ้าถามผมนะครับส่วนตัวนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็จากที่ได้ไปรีวิวมา หลายๆคันนะครับที่เป็นรุ่นนี้นะครับหลายๆคันเลย ราคาของเขาอยู่ในเกณฑ์ เขาเรียกอะไรอะ กลางนะครับกลางไปหาสูง ทีนี้เนี่ยราคาเริ่มแรกเลยราคาเริ่มต้นของเจ้าคันนี้เนี่ยอย่างถูกสุดที่ผมเคยเจอมาเนี่ยอยู่ประมาณ 250,000 นะครับ 240,000 250,000 นี่คือถูกสุดแต่คือสภาพนั้นก็นะฮะตามสภาพเลยราคานั้นก็ตามสภาพนั้นนะครับส่วนเจ้าคันนี้ ต้องบอกเลยเกริ่นไว้ก่อนเลยครับว่าความเดิมความใหม่ของเขาเนี่ย ประทับใจมากๆนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวส่วนเพื่อนๆสมาชิกจะเห็นต่างยังไงนะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกจะตัดสินใจถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปชมรีวิวกันแบบละเอียดเลยนะครับ ก็เริ่มจากฝากระโปรงนะครับภายนอกกระจังหน้ากันชนต่างๆตรงนี้นะครับตามรีวิวนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า มันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆใหม่มากๆและเดิมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไฟต่างๆตะเข็บคิ้วนะครับกันชน โอเคนะครับผม แม็กยางตรงนี้ครับสำคัญโช้ค ผมชอบมากครับ <laughs> ความแบบที่มันเป็นของเดิมแล้วแบบรถไม่ได้ใช้งานเลยนะครับน้ำมันก็ไม่มีมีฝุ่นเกาะมีหยากไย่อะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ ส่วนสีนะครับด้านแก้มนี้ก็โอเค ประตู สีตัวถังตรงนี้ครับถือว่าใหม่มากนะครับเป็นสีเดิมแบบจัดๆเลยสีโรงงานคือสีเนี้ยนะครับมันจะมีบล็อกอยู่ไม่กี่สีนะครับสำหรับ ISUZU D MAX รุ่นนี้นะครับปีนี้จะมีสีเฉพาะของเขานะฮะ แชสซีตัวถังนะครับสภาพสมบูรณ์ดีนะครับแหนบทุกอย่างโอเคเลยนะฮะเพื่อสังเกตไหมครับว่าจะมีหยักใยติดมา คือรถมันจอดทิ้งนานมากนะครับก็ไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะครับรถวิ่งน้อยด้วยนะครับตัวนี้วิ่งประมาณ 7-8 หมื่นโลเอง นะครับ ก็โดยรวมนะครับตรงฝาหลังนี้ก็โอเคไฟท้ายใหม่มากนะครับ ปิดเปิดสนิทนะครับฝาหลังไม่มี ความที่มันจะไม่สนิทนะครับแล้วก็ตรงมุมไฟตรงนี้นะครับที่เชื่อมติดกับตัวถังก็ยังโอเคนะครับปิดสนิทดีไม่มี คราบยางที่มันเหลืองๆหรือหลุดลอกแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับตรงนี้ ก็จะมีตำหนินิดนึงเป็นรอยขวดๆนะฮะตรงไฟด้านขวานะครับไฟท้าย แล้วก็มีดุมล้อนะครับที่ มีสนิมขึ้นประมาณหนึ่งเนาะตรงนี้ก็เอาโซแนกพ่นขัดออกก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นข้อติหรือตำหนิของเขาสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนสีทางฝั่งด้านนี้ก็ โอเคนะครับสวยอยู่นะครับหลังคาก็เลี่ยมไม่มีด่างนะครับสีสนิท เรียบสนิทดีครับสีก็โอเคนะฮะ ผ่านเลยนะครับสำหรับสีภายนอกเจ้าคันนี้ ซุ้มล้อทางด้านนี้ก็โอเคนะครับพร้อมใช้งานแชสซีใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม ใหม่มาก แม็กก็มีตำหนิ เล็กน้อยนะครับเป็นรอยถลอกส่วนทางด้านประตูนะครับเมื่อเปิดมาก็ต้องตรวจเช็คตรง สีขอบประตูนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสีเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีด่างนะครับกับตัวถังเลยนะครับ โอเคตะเข็บคิ้วเม็ดอาร์คนะครับลองแกะๆดูแง้มๆดูก็โอเคนะครับอยู่ใน เขาเรียกว่าเดิมโรงงานแล้วกันนะฮะประมาณนั้น ทางด้าน ล่างตรงนี้ก็ใหม่นะครับประตูคอนโซลไม่บวมนะครับไม่มีถลอกไม่มีคราบใดๆ mark ประตูก็ยังเป็น mark เดิม mark ใหม่เลยตรงนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับได้นะครับกระจกมองข้างก็ปรับได้เป็นกระจกไฟฟ้าถือว่าเป็นรุ่นปีที่ทำออกมาได้ดีนะครับในปี 2007 ในตอนนั้นนะครับถือว่าโอเคเลย ภายในนะครับคอนโซล ค่อนข้างใหม่นะครับก็จะมีตำหนิตรงช่วงเขาเรียกคอนโซลตรงแอร์นะครับอาจจะมีคราบดำบ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ เบาะสวยนะครับเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ ค่อนข้างสวยเลย ตรงด้านในทางนี้ก็ เบาะมีถลอกเล็กน้อยนะครับคอนโซลด้านบนหลังคาใหม่ นะครับไม่มีคราบใดๆนะครับถือว่าสะอาดมากนะครับสำหรับคันนี้ ประทับใจนะครับความเดิมความใหม่ของเขานะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะฮะ ประตูทางฝั่งด้านนี้ ก็ เช่นกันครับ สภาพเขาก็สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานเลย นะครับคอนโซลที่มันเป็นผ้าตรงช่วงนี้ก็ ใหม่นะครับ ตรงด้านนี้ mark ยัง mark ประตูนะครับยังสีสดใสอยู่นะครับสีสันสดใสอยู่ยังเป็น mark โรงงานอยู่นะครับไม่มีการแกะขันแต่อย่างใด สีตรงช่วงนี้ก็ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าสีเขาใหม่มากนะครับ ค่อนข้างเดิมนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับสำหรับตัว body นะครับ แล้วก็ตัวสีด้านในขอบประตูนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งตำหนิครับที่เบาะด้าน ข้างๆคนขับมานะครับ ก็จะเป็นคราบ นิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับโหดร้ายจนเกินไปนะครับ คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลกลางนะครับ พักแขนพักเท้าตรงนี้ โอเค นี่ฮะ ตรงนี้ที่มันมีตำหนิเป็นคราบดำๆไม่ทราบว่าเพื่อนๆสมาชิกจะเห็นเหมือนผมไหมนะครับ จะเป็นคราบที่ดูเหมือนไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ เป็นจุดเล็กจุดน้อย พอมองข้ามได้นะครับสำหรับตรงนี้ มาดูทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า แต่น่าจะโอเคนะครับ จากที่สตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองเบิ้ลๆดูก็โอเคนะครับ น่าจะปกติตรงนี้ยังไม่ได้เช็คอย่างละเอียดมากนะครับ ส่วน แก้มตัวถังนะครับ โอเค ไม่มีข้อตำหนิหรือว่าบกพร่องแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าโอเคครับ ยังเดิมโรงงานอยู่ เกือบทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ครับ 90 กว่าเลยครับ บวกๆเลยนะครับ ตรงนี้ เพจก็ยังเป็นเพจเดิมนะครับ ตัวถังอาจจะมี เขาเรียกอะไรอะครับ มันจะมีคราบที่มันเป็นเหมือนสีลอกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ เลวร้ายจนเกินไปนะครับ สายพานก็ยังโอเคเลยนะครับ ยังตึงยังใหม่อยู่นะครับ ท่อทางเดินต่างๆ ลองบีบลองกดดูก็ โอเคครับ โดยรวมยัง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนทาง ฝา ตรงนี้ฝาเครื่องโอเคนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะครับ ปิดสนิทดี นะครับสำหรับเจ้า D-Max คันนี้ ทีนี้มาดูบรรยายสรุปนิดนึงนะครับเพื่อนสมาชิกสำหรับ D-Max ปี 2007 คันนี้นะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวมองว่าถ้าราคานะครับลงได้อีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าซื้อมากสำหรับเจ้าคันนี้ แต่ถ้าถามว่าราคานี้แพงเกินไปไหมสำหรับสภาพรถประมาณนี้ ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าผมก็มีเห็นอยู่นะครับในตัวปีนี้เกิน 300,000 ก็มีอยู่หลายคันนะครับ สภาพก็ใกล้เคียงกันกับประมาณนี้เลย นะฮะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกถ้าสนใจนะครับ ผมแนะนำลองพูดคุยต่อรองดูกับทางเจ้าของ คิดว่าน่าจะลงได้อีก แล้วถ้าเกิดลงได้อีกนะครับ ผมก็ว่าคุ้มนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ น่าจะมีการซื้อขายกันนะครับ ด้วยความใหม่นะครับ ความเดิมของเขาแล้วก็ ราคาค่างวดก็ไม่สูง ตัวนี้นี่เครดิตดีฟรีดาวด้วยนะครับผม ส่งค่างวดกันก็สบายหน่อย ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ D-Max คันนี้ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ